วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง limit และ continuity กันเริ่มกันที่ limit ก่อนนักเรียนมีใครเคยได้ยินคำว่า limit มาก่อนไหม
เคยได้ยินค่ะแต่ว่ายังไม่ค่อยเข้าใจค่ะ
งั้นครูจะอธิบายง่ายๆก่อนนะลองนึกภาพเวลาเราขับรถไปใกล้ๆจุดหมายปลายทางหนึ่งมันอาจจะเป็นทางแคบที่ต้องลดความเร็วลงเรื่อยๆจนเกือบหยุดตอนที่เราเข้าใกล้จุดหมายนั่นคือการเข้าใกล้ limit นั่นเอง
หมายถึงว่าเราเข้าใกล้จุดจุดหนึ่งแต่ไม่ถึงที่นั่นจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ในคณิตศาสตร์ limit คือค่าเมื่อ x เข้าใกล้ค่าหนึ่ง หนึ่งแต่ไม่จำเป็นต้องเท่ากับค่านั้นลองมาดูตัวอย่างนะถ้าครูมีฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ สอง เอ็กซ์ แล้วเราลองคิดดูว่าเมื่อ x เข้าใกล้ สาม ฟังก์ชันนี้จะมีค่าใกล้เท่าไหร่
ถ้า x ใกล้สามงั้นก็จะเป็นสองคูณกับสามซึ่งได้หกใช่ไหมคะ
ถูกต้อง นั่นแหละคือค่า limit ของฟังก์ชันนี้เมื่อ x เข้าใกล้ สาม คือ หก
แล้ว Continuity คืออะไรครับ
Continuity เกี่ยวข้องกับ limit เช่นกันแต่เพิ่มเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งนั่นคือฟังก์ชันต้องต่อเนื่องกันไม่มีจุดขาดหรือกระโดดลองคิดดูว่าถ้าเราวาดกราฟแล้วไม่ต้องยกมือขึ้นเลย นั่นแปลว่ากราฟนี้ต่อเนื่อง